วิถีชีวิตของชาวหนองอึ่ง มีเข้าอยู่ตัวล่ะ เออ ฝูงใหญ่เติบโอ้ย พี่แท้ อ้วนพี่ พี่ตัวโตตันตัน โอ้ โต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  กินข้าวก็มีตัวโตตันตันเนาะ อ้วนพี่ขนาดเลย แม่โตโตโตท้องปุ่ง
เต็มที่ กินยาเต็มที่
โอ้
ไปไป
มีเข้าเนาะ
เข้าแล้วตัว
บ่แมนคือยังงัวควายบ้านเนาะกอแก้วบ่มีเข้า
ตัวนี้ตัวนี้มาตัวโต
เอออันนี้นี่มีเข้าอยู่ก็เฉพาะจับได้จับง่ายอยู่
พักผ่อนจังเวทมา
เออ เหลี่ยมดีมิแต่โตเหลี่ยมเหลี่ยม อาบน้ำพร้อมเด้ เบิดแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้เอาไปไปไป
คนนึงอยู่ทางฝั่งคุณ
ไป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  ลอยน้ำบ้างย่างบ้าง เออ โอ้วิถีชีวิต ของคนเลี้ยงควายบ้านหนองอึ่ง อืมมันลอยน้ำมามันก็มาขึ้นหมองนี้ นี่ นี่เขาเจ้าปล่อยไล่ทงมาเลยหมองเลี้ยงควายมันหลาย